สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีนักดูบ้านน็อกดาวน์ครับ ตอนนี้ไม่ได้หาบ้านมาครับ รีวิวถนนให้ดูครับ คลิปนี้อย่าลืมก่อนว่าผมถ่ายช่วงที่ไปถ่ายบ้านนะครับ ผมเก็บไว้นะไว้ค่อยปล่อย บางบัวทอง สุพรรณบุรีถนนหมายเลข 9 หมายถึงว่าตรงไปข้างหน้านะ มันจะมีทางแยกเยอะท่านผู้ชมนะเอาไปว่าตรงนี้คือถนนหมายเลข 9 กิโลเมตรที่ 26 นะถนนหมายเลข 9 AS2 AS2 ครับ ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพเขตบางแคนะท่านผู้ชม อันนี้อยู่ในเขตบางแคนะฮะ ส่งอย่างแบดแซดอย่างบอย นะฮะทางด่วนนะชิดขวานะตอนนั้นกำลังขึ้นทางด่วนนะ อันนี้ยูเทิร์นกลับนะเดี๋ยวอย่าเฝอนะฮะต้องขึ้นทางด่วนก็คือข้างล่างแล้วก็ยูเทิร์นขึ้นทางด่วนข้างหน้านะครับ นี่ พูดง่ายๆเนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงกลางไอ้นู้นมัน ทาง <laughs> ไอ้นู้นคือสะพานข้ามนะดูดีๆนะท่านผู้ชมขึ้นดีๆนะ <laughs> โอ้แม่เจ้ากรุงเทพเหรอนี่ <laughs> อันนี้มีกระบอก คลองบางพรมนะนี่คลองนี้คือชื่อว่าคลองบางพรมนะ ผมก็ไม่รู้ครับว่าพรมไหนแต่รู้ว่ามันอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตะวัน ตก ตะวันออกก็ไปอีกหลายโลฮะถึงจะสุดตะวันออกดูเกือกม้าก่อนดูที่ยูเทิร์นก่อนนะผู้ชมสุดยอดไหมน่าจะเอาไปสร้างบ้านเรามั่งนะ <laughs> บ้านเราเป็นคนใต้ไง ไม่ค่อยมีนะเกือกม้าแบบนี้นะทางใต้นะส่วนมากลอดใต้สะพาน หรือไม่ก็ยูเทิร์น ชิดขวาครับ ช่องขวาสุด120ถึง100แสดงว่าเหยียบได้เต็มที่เลยท่านผู้ชม แน่นะดูครับช่องกลางนี่100นะครับช่องซ้ายสุดนี่รถ10ล้อ6ล้อฮะ80นะครับตามกฎหมายกำหนดครับ เดี๋ยวนี้เขาประกาศใช้แล้วครับเดือนมีนาตั้งแต่เดือนมีนานะครับ มีการตัดแต้มด้วยนะครับหลายอย่างนะครับใบขับขี่ด้วยใครไม่มีก็โดนจับนะจับออกคลำเลย <laughs> โอ้โหแม่เจ้า ตอนนี้จะเข้าจังหวัดไอ้นั่นอยู่นะฮะจังหวัดนนทบุรีครับ นี่ฮะชิดซ้ายข้างหน้านะมีช่องออกซ้ายนะต้องออกอย่าหลุดนะชิดเสร็จแล้วก็ไปนะพระปิ่นเกล้านะฮะถ้าปิ่นเกล้าก็นู่นไปนู่นฮะ สนามหลวงนะครับเกือบถึงหรือเปล่าจตุจักรอะไรก็มีตรงนี้ทางด่วนด้วยนะแต่ใครไปทางด่วนก็นู่นชิดซ้ายนะฮะท่านผู้ชม ช่องขวาช่องซ้ายสุดก็มีบางบัวทองอีกนะสำหรับคนที่หลุดหรือว่าคนที่ออกมาทางฝั่งนู้นนะ นี่ท่านผู้ชมดูยก โยกไหมกลางเบิร์นก็คือพระปิ่นเกล้านะที่เราขึ้นไป นะขึ้นไปนู่นนี่กลางแน่อันก็ไปพระปิ่นเกล้าไปตลิ่งชันก่อนจะถึงพระปิ่นเกล้าก็จะมีขวามือก็จะมีขนส่งสายใต้นะครับ รถทัวร์อะไรก็ขึ้นไปทางนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้รถทัวร์ทางใต้เนี่ยเดี๋ยวนี้ไปหมอชิดก่อนนะท่านผู้ชมก่อนจะเข้าสายใต้นะ เอาใจจริงๆนะเอาใจชาวอีสานชาวเหนือชาวเหนือ นะบางทีก็เข้าขนส่งสายใต้เสร็จแล้วก็ไปส่งหมอชิด บางทีส่งหมอชิดก่อนแล้วมาส่งสายใต้นะแล้วแต่ของบริษัทนะ ผมไม่ได้นั่งรถทัวร์มานานแล้วครับ ตั้งแต่ซื้อรถยนต์มาโอ้หลายสิบปีแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่า ยิงเหออะไรไม่ใช่ครับ เมื่อก่อนนั่งเพ้อเจ้อในรถทัวร์ครับนั่งคิดนู่นนี่นั่นเห็นก็ขับรถเราอยากขับด้วย ตอนนี้ได้ขับสมใจแล้วครับแต่ว่าขอโทษไม่มีเงินเติมน้ำมันนะครับ <laughs> โอ้แม่เจ้าน้ำมันเติมเต็มถัง 2,000 กว่าบาท ข้างหน้าเหยียบไฟตูดไฟแดงนะท่านผู้ชมรุดเหยียบยาวผมตกใจหมดเลย เพราะคนบ้านนอกนะครับคนบ้านนอกเข้ากรุง <laughs> รีวิวถนนมาฝากครับ อย่านะพี่อย่าเบียดนะครับอยู่ช่องใครช่องมันครับว่างเมื่อไหร่พี่ก็เข้ามาแล้วกันครับผมไม่อยากจะเฉี่ยวชนกับใครอ่ะ ผมไม่เปลี่ยนช่องนะครับเพราะช่องนี้ก็ให้วิ่ง100 กว่าครับช่องนี้วิ่ง100 กว่าได้ครับ แต่เข้ากรุงเทพแบบนี้ได้ครับ อันนี้ยินดีต้อนรับสู่จังหวัด